สวัสดีครับ พบกับ OKD Network กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มี product ใหม่มา แนะนำอีกแล้วนะครับ ก็หน้าตามันคุ้นๆ ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็น Tenda O6 นะครับ หรือว่า O6 เวอร์ชัน2.0 นะครับ หลังจากที่ใครได้เจอ ได้ดูรีวิวตัวเวอร์ชันแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอัปเดตเวอร์ชัน2 เข้ามาแล้วนะครับ เป็น Tenda O6 เวอร์ชัน2.0 นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือตัวนี้ speed จะรองรับได้สูงขึ้นนะครับ สเปคดีขึ้นนั่นเองนะครับ Tenda O6 คืออะไรนะครับ มันคือตัวยิง Wi-Fi แบบ point to point นะครับ หรือว่า point to multi point สำหรับลูกค้าที่ต้องการ ยิง Wi-Fi นะครับ แชร์จากบ้านหลังที่1นะครับไปบ้านหลังที่2นะครับ ระยะห่างกัน 3 กิโลนะครับ 500 เมตรนะครับ หรือจะ 5 กิโลเมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ตัว Tenda O6 O6 เนี่ยก็จะรองรับที่สูงสุดคือ 10 กิโลเมตร นะครับแบบ point to point นะครับ จุดประสงค์หลักคือการแชร์นะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อการแชร์ทรัพยากรนะครับ แชร์ อินเทอร์เน็ตนั่นแหละ นะครับ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ระหว่างบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่งนะครับ หรือว่าจากบ้านหนึ่งไป ไร่ไปฟาร์มนะครับ หรือจากอาคารหนึ่งนะครับออฟฟิศ ไปโกดังนะครับ หรือว่าใช้งานในโรงงาน ใช้งานในลิฟต์นะครับ ในลิฟต์ขนส่ง นะครับ ในลิฟต์จะมีติดกล้องใช่ไหมฮะก็ใช้ตัวนี้นะครับไปติดตั้งในปล่องลิฟต์เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ Tenda O6 ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมีอธิบายด้วยว่า มันคืออะไรนะครับ point to point ทำงานกันประมาณไหนนะครับผมให้ดูตัวแพ็กเกจก่อนนะครับ Tenda O6 นะครับก็จะเป็น 5 GHz AC 867 นะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรก AC 433 นะครับ แน่นอนตัวเลขน้อย ความเร็วหรือว่า bandwidth ก็น้อยตามนะครับ คลิปนี้ก็จะอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ พยายามจะอธิบายเข้าใจนะครับ พูดมันทุกคลิปนะพูดเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ใครอยากจะยิง Wi-Fi ข้ามบ้านนะครับระหว่างอาคาร จากบนเขาลงมาข้างล่างอะไรอย่างนี้ คุณก็ต้องดูให้จบนะครับโอเค ผมแกะดูเลยดีกว่าไม่เสียเวลาครับ ตัวนี้เป็นWi-Fi AC 867 ครับ point to point นะครับ ก็ 1 กล่องนะครับ จะมี 1 ตัว นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้เพิ่มเติมว่า point to point มันคืออะไรนะครับ ในชุดจะมีอย่างนี้นะครับ คู่มือ PoE injector นะครับ มีให้ 1 ต่อ 1 เลย สายไฟ power cord นะครับ cable tie ไว้รัดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้น็อตที่ไขตรง เส้น ground สำหรับกรณีใครที่ต้องการลง ground นะครับดูนะครับ นี่คือตัวเครื่องของ Tenda O6 นะครับ แกะมาเป็นนี้นะครับ ที่ตัวนะครับก็อ่านด้านหลังก่อนด้านหลังเขาจะมีไฟ status บอกการทำงานนะครับ มีเป็นเว้าเข้าไปให้เรายึดกับเสาจานดาวเทียมนะครับ ยึดกับ เสาบ้านอะไรพวกนี้ยึดกับระเบียงแล้วแต่หน้างานนะครับตัว port นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีปุ่ม Reset Factory Default Reset เป็นค่าโรงงานนะครับ ช่อง power อันนี้ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าในชุดเขาจะมี power ตัวนี้มาให้ อันนี้กาวที่ผมแจ้งนะครับก็ถ้าใครมี เอากาวลงได้ก็เสียบลงไปนะครับแต่ถ้าไม่ติดสูงมากก็แทบจะไม่จำเป็นเลยนะครับช่องแลนอันนี้เป็น PoE นะครับแล้วก็เป็น แบบความเร็วจิกะบิต 10/100/1000 นะครับเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะวิ่งได้แน่นอนคือประมาณ 300-400 เมกะบิตนะครับตัวนี้สำหรับมาตรฐาน AC867 ก็ไว้สำหรับเสียบตัว จาก PoE เข้ามานะครับ PoE นี้ก็จะเสียบไฟอย่างนี้ เสียบไฟบ้านนะครับนี่ตัวนี้อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในอาคารตั้งไว้ข้างๆเราเตอร์ตัวหลักเลยนะครับแล้วก็ตัว PoE นะครับตัวนี้วิ่งมาที่นี่ วิ่งมาช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีการต่อให้ดูนะครับอันนี้ผมให้ดูอุปกรณ์ก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอ่ะทีนี้1กล่องเนี่ยก็จะมี1ตัวนะครับเวลาคุณใช้ point to point ยิงหากันอ่ะคุณก็ต้องซื้ออย่างนี้2กล่องนะครับตัวส่งตัวรับ นะครับตัวส่งตัวรับยิงหากันนะครับถ้าทำมัน point to multi ก็คือจะมี3ตัวขึ้นไปก็คือ1ตัวส่ง แล้วก็อาจจะมีตัวรับอย่างเงี้ยอีก2ตัว นะครับทำเป็น point to multi โอเคตัวรัศมีของ ตัว Tenda O6 ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่30 องศาทั้งแนว horizontal กับ vertical นะครับก็คือแนวตั้งกับแนวนอนจะ30 เท่ากัน นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับถ้าระยะ คุณยิ่งไกลเนี่ยมันจะยิ่งบานออกนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือทำให้ อุปกรณ์นะครับทั้งตัวส่งตัวรับเนี่ยหันหน้าชนกันนะครับให้มากที่สุดมันก็จะได้ความเร็วที่ ดีที่สุดนะครับเสถียรที่สุด โอเคมาถึงช็อตสำคัญนะครับผมอธิบายมันทุกคลิปเลยนะครับ บางคนยังก็อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับก็เข้าใจได้นะครับว่าคือมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่แปลกใหม่สำหรับบางท่าน นะครับไม่เคยใช้โอเค point to point ผมพูดเสมอเลยนะครับ point to point นะครับจริงๆมันไม่มีอะไรมาก ตามศัพท์เลย point to point จุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือ เรามีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ อันนี้บ้านที่1มีอินเทอร์เน็ต ของ ISP เจ้าไหนสักเจ้าหนึ่งอยู่นะครับ มีเราเตอร์มาให้บ้านๆตัวหนึ่งนะครับพอดีเรามีโจทย์ว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เราอยู่ห่างกันนะครับ มีบ้านที่2ตรงเนี้ยระยะทางอยู่ที่ประมาณสักผมตีไปสมมุติ3กิโลนะครับ เอาไม่ให้เวอร์มากนะครับให้มัน ดูนั่นเลยกันนะครับสมมุติ500เมตรถึง3กิโลอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้จริงๆมันได้ถึง10กิโล ผมสมมุติโจทย์ขึ้นมานะครับ เราเตอร์บ้านเนี่ยมันส่งไปคนใช้งานอยู่บ้านนี้มันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึง นะครับ โอเคก็มันไม่ถึงอยู่แล้วเพราะ500เมตร3กิโลเนี่ยคนใช้งานในบ้านเนี่ยยังไง Wi-Fi router ที่ ผู้ให้บริการเขาให้มาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ส่งไม่ถึงอยู่แล้วอยู่หน้าบ้านก็เต็มที่ละก็เริ่มสัญญาณก็เริ่มไปแล้วนะครับมันก็เลยต้องมี point to point ขึ้นมาช่วยนะครับ point to point ยังไงนะครับ ก็ใช้การลากสายแลนนะครับ มาต่อที่ ตัวส่ง ผมเรียกตัวส่งตัวรับนะครับแล้วกระจาย Wi-Fi ไป กระจายไปนะครับที่บ้านหลังที่2เราก็ทำการติด ตัวรับ อีกตัวหนึ่ง ให้มันหันหน้าชนกันนะครับ สำคัญนะครับเขาบอกว่า line of sight นะครับ line of sight ก็คือมันต้องมองเห็นกันนะครับทีนี้มีคำถามว่าโอ้ยผมจะไปมองเห็นยังไงอะ3กิโลมันมองไม่เห็นคือไม่ใช่หมายถึงว่าให้ตาคนมองเห็นนะครับหมายถึงว่า ถ้าคุณยิง3กิโลเนี่ยในความเป็นจริงอะถ้า3กิโลเนี่ยมันมีโอกาสที่จะผ่าน บ้านคนอื่นผ่านสิ่งกีดขวางนะครับเพราะฉะนั้นเอาขึ้นเสาสูงนะครับบางคนก็อาจต้องขึ้นเสา tower อะไรไปเลย นะครับขึ้นหลังคาบ้านสูงๆไปเลยนะครับเพื่อให้ตัวส่งมันโดดขึ้นมานะครับให้มันพ้นสิ่งกีดขวางให้เป็น line of sight คือมองเห็นกัน นะครับถ้า หน้างานไหนนะครับมันไม่สามารถเอาขึ้นสูงได้แต่บอกว่าตรงกลางเนี่ยมันมีแค่เหมือนกับเป็นแค่พุ่มไม้ นะครับ ไม่ใช่อาคารขวางเต็มๆไม่ใช่ภูเขาทึบไม่ใช่ป่าทึบ อย่างเงี้ยทะลุได้ ทะลุได้นะครับเพราะสัญญาณพวกนี้มันแรงอยู่ขอเพียงตัวแปรมันอยู่ตรงนี้แหละครับตรงกลางว่าอะไรขวาง นะครับตัวนี้ก็แล้วแต่หน้างานแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับตัวรับลิงก์กันได้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้มันก็จะต่อลงเป็นแลนไป เข้าไปในบ้านนะครับทีเนี้ย เสมือนว่าเส้นเนี้ยมันมีอินเทอร์เน็ตมาแล้วมีอินเทอร์เน็ตมาลงที่บ้านหลังที่2นี้ เรียบร้อยเป็นสายแลนที่วิ่งเข้ามานะครับทีนี้คุณจะต่ออะไร ก็แล้วแต่นะครับ เราเตอร์ก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็เราเตอร์แหละครับ เราเตอร์สักตัวหนึ่งนะครับสมมติเป็นAC 1200เราเตอร์สักตัวหนึ่งนะครับที่เป็นพอร์ตแลนแบบจิกะบิต นะครับแชร์เน็ตในบ้านที่2ตรงเนี้ยมาเต็มๆเลยนะครับสมมติผมลิงก์กันที่ผมยกตัวอย่างนะครับที่500เมตรแล้วกัน speed ตรงเนี้ยที่มันออกมาตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ก่อนจะเข้าเราเตอร์นะครับมันจะวิ่งอยู่ที่ สมมติ400 เมกะบิต เหมือนกับเรามีเน็ต400ไว้ในมือละที่บ้านหลังที่2เราจะไปต่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าต่อเข้าเราเตอร์ก็ถ้าเป็น AC 1200ก็วิ่งได้นะครับ300ถึง400นี่สบายๆเลยนะครับบางคนก็ไปต่อเลยครับ กล้องใช่ไหม IP cam อะไรอ่ะพวกรีโมทประตู IoT ใช่ไหม IoT พวก smart ต่างๆ ก็ได้นะครับ เนี่ยประโยชน์ของการ ยิง point to point หนึ่งคือประหยัดนะครับเราสังเกตว่าเราใช้คู่สายเพียงแค่ คู่เดียวนะครับยิงข้ามมาเลย500เป็นกิโลเลยยิงเป็น10กิโลข้ามมาที่ปลายทางนะครับมาแชร์เน็ตกันอีกทีหนึ่งที่นี่ คู่สายเดียวแชร์กัน2จุด มีประโยชน์มากนะครับสำหรับผมเจอลูกค้าหลายๆคนที่เป็นต่างจังหวัดนะครับที่เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าอยู่ใกล้ๆดอยอยู่บนดอยอะไรเงี้ย สัญญาณตรงเนี้ยที่จุดที่2เนี่ยเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงสัญญาณ 4G เข้าไม่ถึงแต่มันมีบ้านอยู่ที่ ห่างออกไปสัก500เมตร1กิโล ซึ่ง2จุดนี้มันมองเห็นกันได้เขาแชร์มาเลย อย่างเงี้ยเร็วกว่า 4G เพราะเขาแชร์มาโดยตรงมันไม่ไปขึ้นอยู่กับเครือข่าย 4G ของผู้ให้บริการนะครับ อันนั้นมันก็จะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า 4G ก็คือแล้วแต่ช่วงเวลาใช่ไหมแล้วแต่พื้นที่ว่าสัญญาณสวิงมากน้อยแค่ไหนถ้าสวิงมากอ่ะโอเคคุณก็มีผลกับความเร็วที่มันจะเล่นได้แต่อันนี้คือเป็นการเราเป็นการยิงระหว่าง point to point มาเลยข้ามมาเลยนะครับแน่นอน bandwidth ตรงเนี้ยมันเสถียรกว่า และเร็วกว่าแบบใส่ซิมนะครับถ้าทำได้นะครับผมก็แนะนำแบบ point to point นะครับถ้าเลือกได้นะครับ ลงทุนครั้งเดียว นะครับลงทุนครั้งเดียวเราใช้ยาวๆถ้าตรงนั้นมีพื้นที่นั้นมี 4G ด้วยแล้วมีบ้านอื่นที่สามารถแชร์เน็ตจากเขามาได้ เลือกแบบนี้ point to point มีประโยชน์กว่าได้ความเร็วแล้วก็เสถียรกว่าสำคัญคือเรื่องเสถียรแหละครับ เราจะคุยกันที่เรื่องเสถียรอันนี้คือโจทย์หลักๆเลยนะครับเพราะว่า speed จริงๆอ่ะ ลูกค้าถามว่า หลายๆคนเนี่ยสมมติมันวิ่ง400จริงแต่ว่าหลายๆคนใช้ไม่ถึง ถูกไหมหลายๆคนใช้ไม่ถึง แต่เป็นเรื่องของความเสถียรมากกว่ามันมาไม่หายเน็ตใส่ซิมมาไม่หายสวิงนะครับเราเตอร์มีค้างมีอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเป็น point to point ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Tenda ตัว O6 นะครับราคาที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับหน้าเพจนะครับหน้ารีวิวในรีวิวนะครับ ในคำอธิบายของรีวิวก็มีราคาลงไว้ราคาขนาดนี้จริงๆมันถือว่าถูกนะครับถูกมากนะครับเหมาะกับการลงทุนนะครับ point to point ทีนี้มันจะมีคำถามเพิ่มเติม คลิปจะยาวนิดนึงนะครับคำถามเพิ่มเติมคืออะไรนะครับมีลูกค้าหลายคนก็ถามผมมายังก็ถามกันอยู่ทุกวันนี้ยังถามกันอยู่เลยนะครับทั้งนั้นที่ในรีวิวเนี่ยผมมีบอกไว้ชัดเจนนะครับแต่บางท่านก็อาจจะไม่เปิดดูเพราะคลิปมันยาวโอเคตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเคบอกว่าตรงเนี้ย มันคุยกันได้5 GHz มันคุยกันด้วย5 GHz นะครับ AC 867 นะครับ มีคำถามว่า เขาอยากติดตัวเดียวบางคนเนี่ยมีสั่งตัวเดียวนะผม สั่งไปตัวเดียวนะครับผมก็จะโทรกลับไปถามว่าเอ๊ะทำไมถึงสั่งไปตัวเดียวพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติมันเป็น point to point ยิงหากันระหว่างอาคารเป็นกิโลกิโลแต่พี่สั่งตัวเดียวเนี่ยผมจะรู้เลยว่าเฮ้ยพี่เอาไปทำอะไร เขาเอาไปทำอย่างนี้คือ ตัวส่งตัวเดียวอ่ะผมวาดใหม่นะ เขามีเราเตอร์ ผู้บริการอยู่ นะครับกระจาย Wi-Fi มามันไม่ไกลนะครับไม่ไกลเขาก็เลยต่อกะว่าปุ๊บ ตัวส่ง ตัวเดียวเลยนะครับ กะว่าโอ้โหมันเขียนมาหน้ากล่องนี่ถูกไหม เขียนมาหน้ากล่อง5 GHz 16 dBi นะครับ10 กิโล เขียน10 กิโลตัวเดียวเลยนะครับติดตัวเดียว10 กิโลไอ้นี่ไปอยู่ปลายทาง บ้านอีกหลังนึงอยู่ปลายทางตรงเนี้ยอ่ะผมไม่ต้อง10หรอก5 กิโลพอ เนี่ยผมกะยิงตัวเดียวไป5 กิโลแล้วให้มือถือที่อยู่ในบ้านเนี่ยพวก คอมใช่ไหมมีอะไรอีกอ่ะมี สมาร์ทโฟน เนี่ยให้เขารับ5 กิโลอ่ะก็เห็นมันเขียน ต้อง10 กิโลนะฮะ5 กิโลมันสบายๆยิงมาเลยปัญหาคือไอ้พวกเนี้ยอุปกรณ์คอม สมาร์ทโฟนนะครับ IP Camera ปัญหาคือพวกเนี้ยยิงกลับไปไม่ได้นะครับสังเกตนะครับคุณเอามือถือขึ้นมาสแกน สแกนไปคุณเห็น Wi-Fi กี่ตัว ความแรงสัญญาณเป็นยังไงเอาตอนที่ทำที่บ้านเลยก็ได้อะนะตอนนี้คุณสแกนดู คุณสามารถเห็น Wi-Fi ที่มันอยู่ห่างไป5 กิโลได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเนี่ยอันนี้คือดูง่ายๆเลย ถ้าบอกว่ามัน5 กิโลได้โอ้โหคือ เราหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาอันหนึ่งนี่เราเห็น Wi-Fi ทั้งอำเภอเลยนะถ้าบอก5 กิโล ถูกไหมฮะแต่เห็นทั้งอำเภอเลย นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะอุปกรณ์มันจะมี ทุกตัวนะครับมันจะมีอะไรครับ TX แล้วก็ RX ก็คือ transmission กับ receiver transmission คือฝั่งส่งที่ส่งสัญญาณออกไปนะครับไอตัวเนี้ยส่งไปแรง ส่งไป สมาร์ทโฟนรับ แต่ฝั่งที่เป็น TX ของพวกอุปกรณ์พวกนี้มันยิงกลับไปเนี่ย มันไม่ได้ นะครับเขาก็เลยต้องมี point to point ขึ้นมาอย่างที่ผมแจ้ง มันก็เลยต้องมี point to point ขึ้นมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับคุณต้องใช้2ตัว ถ้าเป็นกรณี point to point นะครับ ถ้าเป็นกรณี point to point โอเคเคลียร์นะครับอันนี้โจทย์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือผมก็อธิบายไปทุกคลิปอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรถ้าติดสงสัยอะไรยังไงก็ แจ้งมานะครับถามมาได้ผมก็อยู่หน้า เขาเรียกว่าหน้าอะไรหน้าเพจ นะครับอยู่หน้าคอมทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นผมจะไม่ว่างก็มีติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ ไลน์ inbox อะไรมาทิ้งไว้ก่อนนะครับ คือคลิปมันยาวผมเข้าใจแหละแต่พยายามก็ถ้าสำหรับคนที่มีเวลาดูก็ดูได้นะครับดูไว้ก็น่าจะ ผมอธิบายไว้ก็เข้าใจว่าน่าจะละเอียดพอสมควรนะครับ หลักการมันเหมือนกันนะครับสำหรับตัว point to point เนี่ยของ Wi-Fi ทุก จะบอกว่าทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อก็ได้นะครับหลักการเขาจะเหมือนกันนะครับ point to point ก็คือ2ตัวอย่างนี้ นะครับโอเคผมลืมบอกไปสเปคนะครับตัวนี้เป็น สรุปใหม่เป็น AC867 5 GHz Outdoor CPE นะครับคือทนแดดทนฝนได้ IP 65 นะครับทนแดดทนฝนได้ยกเว้นแช่น้ำยกเว้น ติดกับหัวแล้วน้ำเข้าช่องแลนอันนี้จบนะครับไม่ได้ ทนแดดทนฝนกันฝุ่นนะครับได้เลยไม่ต้องมี housing อะไรทั้งสิ้นนะครับ10 กิโลเมตรสเปคสูงสุดที่ทำได้นะครับ AC867 speed test ออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 300-400 เมกะบิตลดทอนตาม ระยะทางและสิ่งกีดขวางสภาพแวดล้อมของแต่ละที่นะครับแต่โดยทั่วไปก็จะไม่ลดเยอะนะครับพวกนี้มันเป็น คืออย่างที่ผมแจ้งก็คือมัน bandwidth มันจะดีกว่าพวกที่เป็น 4G นะครับนิ่งกว่านะครับ chipset ของตู้อุปกรณ์ครับตัวนี้เป็น Qualcomm Atheros นะครับเหมือนเวอร์ชันแรกเลย แต่อัปเกรดขึ้นมาด้วย speed ที่เหนือกว่า นะครับ ราคาก็น่าจะเท่าๆกันนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ราคาจะไม่ได้ต่างจากตัวเวอร์ชันแรก นะครับไม่ต่างจากตัวเวอร์ชันแรก แล้วก็รองรับ ตัวที่เป็น Channel Shift ด้วย นะครับ Channel Shift หมายความว่าผมต้องย้อนกลับไปทีหนึ่งผมลืมพูด ปกติตัวส่งเนี่ยมันจะปล่อยชื่อออกมาถูกต้องไหมฮะตัวส่ง Wi-Fi ตัวส่งเนี่ย ปล่อยชื่อออกมาสมมุติชื่อ A S S I D A นะครับตรงเนี้ยปล่อยคลื่นเป็น5 GHz ออกมาถ้าเราเอาโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆคอมอยู่ใกล้ๆสแกนไปเนี่ยมันเจอสัญญาณนะครับแต่ Channel Shift เนี่ยผมจะ มันจะช่วยในเรื่องของ ซ่อนชื่อ Wi-Fi ของตัว SSID ของตัวส่งตัวนี้ หนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้าปล่อยออกมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนคนอื่นมันก็เห็นไงว่าเฮ้ยตัวนี้มี Wi-Fi ชื่อ A โหแรงเลยไปอยู่หน้าตัวส่งห่างมาสัก80 60 เมตรเนี่ยโอ้ยเจอพยายามจะ login เข้าไปได้ นะพยายามจะ connect เข้าไปให้ได้นะครับเราก็ปิดไปเลยนะครับให้มันทำการส่งและรับระหว่าง ตัวส่งกับตัวรับเท่านั้นนะครับ มันจะได้เรื่องความเสถียร นะครับแล้วก็ความปลอดภัยมากขึ้นคือให้มันทำหน้าที่แทนสายแลน ระหว่าง ที่มันส่งหากันเฉพาะตัวส่งกับตัวรับเท่านั้นเวลาเรา test เราก็มาใช้งานตรงนี้ ที่บ้านฝั่งรับนี้นะครับตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้เปิดไว้มันกันไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความเสถียรของสัญญาณมันจะได้ด้วย อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่Tenda มีนะครับสำคัญมากๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะ test speed ให้ดูตรงนี้ถ้าใครติดอะไรคือคลิปมันยาวมากก็เดี๋ยวถ้าใครติดอะไรเรื่องโหมดการทำงานเรื่องสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันจะอย่างนี้หน้างานเป็นอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test speed กันนะครับว่า คู่เนี้ยเวลามันทำงานยิงหากันอย่างเงี้ย มันได้ speed ความเร็ว ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ test speed ให้เราดูกันเห็นๆเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์นะครับ Tenda O6 นะครับหรือว่า O6 ไปแล้วเรียบร้อยนะครับทำการต่อแบบ point to point นะครับ จุดหนึ่งหาจุดหนึ่งเรียบร้อยนะครับซ้ายมือนะครับจะเป็นตัวส่งนะครับผมมี mark เอาไว้ นะครับนี้เป็นตัวส่งนะครับด้านนี้ขวามือจะเป็นตัวรับนะครับ เรา test กันใกล้ๆนะครับเพื่อจุดประสงค์ที่ว่าจะได้ speed ที่สูงสุดที่เขา สามารถทำได้นะครับที่ตัวอุปกรณ์สามารถรองรับได้นะครับการต่อนะครับตรงนี้หลายคนก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับถ้าไม่เคยใช้ PoE injector นะครับอันนี้เขาเรียก PoE injector นะครับ ก็สายแลนที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้คือฝั่งส่งสายแลนที่มีเน็ตมาคือเส้นนี้นะครับผมจะวิ่งเข้าช่อง แลนนะครับ วิ่งเข้าช่องแลนนะครับสายแลนเส้นนี้นะครับมีเน็ตมา 1,000 เมกะบิตนะครับน่าจะ 1,000/300 นะครับส่วนช่อง PoE อันนี้นะครับเราจะวิ่งเข้าตัว ส่งนะครับ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตัวส่งส่งสัญญาณไปนะครับข้ามมาฝั่งรับตัวรับรับสัญญาณเสร็จปุ๊บก็เช่นกันนะครับสายสีเหลืองนี้นะครับ ออกจากตัวอุปกรณ์นะครับมาเข้าที่ช่อง PoE นะครับคือจำไว้เสมอว่า PoE จะเข้าตัวอุปกรณ์นะครับ PoE จะเข้าตัวอุปกรณ์เสมอนะครับถ้าคุณเสียผิดสลับกันไปเสียเข้าช่องแลนไฟก็ไม่ติดก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่ามันจะทำงานไม่ได้นะครับเสร็จปุ๊บจากช่องแลนตรงนี้นะครับ เป็น output แล้วนะครับอันนี้คือฝั่งรับเอาออกมาปุ๊บก็ผมจะมาเข้าที่คอมนะครับที่โน้ตบุ๊กผมเลย เส้นเดียวกันนะครับอันนี้ เข้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ test สูงสุด test speed สูงสุดว่าพอมันต่อออกจากตัวรับแล้วเนี่ย มันจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผมไม่วิ่งเข้าเราเตอร์นะ คือเวลาผม test ผม test ใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะอย่างที่บอกครับก็คือจะได้รู้ speed ที่มันแท้จริงนะครับว่าสูงสุดแล้วเนี่ยมันวิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับก็ต่อตรงเข้าคอมไปเลยอันนี้นะครับ มา test speed กันนะครับ AC867 นะครับ Tenda O6 นะครับหรือว่า O6 เวอร์ชัน 2.0 นะครับเป็นอย่างที่ผมบอกไว้นะครับมันก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 400 นิดๆนะครับ แล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับ300 ไปปลาย400 นิดๆนะครับกับราคาขนาดนี้ก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับน่าใช้งานมากๆนะครับเป็น AC867 พอแลน Gigabit นะครับก็ คุ้มค่านะครับคุ้มค่ามากๆอันนี้ฝั่งอัปโหลดนะครับผมอยู่ที่ประมาณ300ก็แถวๆนี้นะครับมันก็จะสวิงไปสวิงมานะครับ ก็รองรับได้ประมาณ10กิโลสูงสุด นะครับ10กิโลสูงสุดตามสเปคของตัว Tenda O6 เวอร์ชัน 2.0 นะครับต้องเป็นเวอร์ชัน 2.0 ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะ speed มันจะไม่ได้ขนาดนี้ นะครับ โอเคยังไงก็อันนี้ test speed ให้ดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ OKD Network หรือว่าจะเป็น Line Official นะครับเป็น Line แอดก็ ID ก็เป็น @OKD Network นะครับสำหรับตัว Tenda O6 O6 นะครับ5 GHz 16 dBi Point to Point Wi-Fi นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางร้านจะ ทำการ set up ไปให้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับไปถึงลูกค้าก็เอาอุปกรณ์ขึ้นจุดติดตั้งใช้งานได้ทันทีนะครับติดอะไรก็โทรมาสอบถามทางร้านได้ โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัว Tenda O6 เวอร์ชัน 2.0 นะครับสินค้ารับประกัน 5 ปีนะครับของแท้โดย Tenda Thailand นะครับ